งานเข้าเลยครับหลังจากที่หลายๆคนพยายามจะรื้อฟื้นคดีแตงโมขึ้นมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แล้วทีนี้หลายๆคนเขาก็ไม่อยากจะให้คดีมันจบไปแบบที่ไม่ตรงความจริงนะครับ ทีนี้พอสอบถามไปทางคุณแม่ของแตงโมนะแม่แตงโมบอกว่าไม่รื้อคดีเด็ดขาดแล้วก็ด่ากลับด้วยบอกว่าแม่มึงบัดซบเขาด่าอัจฉริยะ ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ชวนให้หลายๆคนงุนงงอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะจากสำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์ครับ ก็คือแม่ของแตงโมนะครับเขาบอกว่าไม่อยากจะรื้อคดีนะบอกว่าเรื่องมากเกินไปไหมหลักฐานอะไรก็ไม่มีเชื่อว่าไม่มีหลักฐานใหม่แน่นอนถ้ามีเนี่ยตั้ง3ปีมาแล้วต้องมีโชว์มาสิแล้วก็ด่าอัจฉริยะด้วยถ้อยคำรุนแรงนั่นแหละแม่มึงบัดซบหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าบ้านแตงโมนี่ขายไม่ออกเลยสงสัยว่าลูกห่วงบ้านห่วงเบิร์ดแฟนแตงโมแฟนเก่าอะนะ จะเรียกว่าแฟนเก่าได้ไหมก็คือคบกันจนกระทั่งเสียชีวิตนั่นแหละครับ ก็หลังจากที่หลายๆฝ่ายเลยพยายามต่อสู้ให้มีการรื้อคดีของแตงโมขึ้นมาใหม่แตงโมนิดานะซึ่งเสียชีวิตปริศนาตอนแรกก็คิดว่าจมน้ำเสียชีวิตแต่ทีนี้ต้องเป็นปริศนาแล้ว จากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทในตอนนั้นนะเพื่อที่จะทวงหาความยุติธรรมให้กับนางเอกชื่อดังผู้ล่วงลับ ว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแน่นอนแต่เกิดมาจากฆาตกรรมอำพราง ทีนี้ทางศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็มีการนัดหมายบุคคลที่เกี่ยวข้องนะมานัดไต่สวนสืบพยานทางคดีเพิ่มเติม บางส่วนครับมาบางคนอย่างเช่นแม่จิ๋ม ทนายเดชากระติกแซนพัชทนายตุ๋ยแล้วก็จ๊อบมานะแต่ว่าแม่ของแตงโมเขาไม่ค่อยพอใจครับบอกว่าอย่าไปรื้อเลยนะล่ะเรื่องมาก ทีนี้ถ้าเป็นแบบชาวบ้านทั่วไปก็พอเข้าใจนะว่าไม่อยากให้รื้อเลยเพราะว่าเรื่องมันผ่านไปเราไม่อยากจะเสียใจซ้ำซากอะไรแบบนี้ครับแต่ทีนี้ถ้อยคำที่คุณแม่พูดมาแล้วมันก็ดูแปลกๆในสายตาหลายๆคนนะ โดยประโยคของคุณแม่ของแตงโมพูดก็คือคุณแม่มาสายหน่อยมาสายครับโอ๊ยเหนื่อยค่ะแล้วก็หัวเราะนะทนายกติกเก่งนะซักไม่หยุดเลย3ชั่วโมงยังไม่เลิกเรื่องรื้อคดีเนี่ยที่เขาพูดกันไม่รื้อหรอกค่ะอย่าไปรื้อเลยมันเรื่องมากหลักฐานก็ไม่มีหลักฐานใหม่ก็ไม่มี มีที่เป็นหลักฐานเมื่อ 2-3 ปีเหมือนเดิมเนี่ยไม่อยากจะให้รื้อเพราะว่าไม่มีหลักฐานจะไปเอาอะไรหลักฐานอะไรมาล่ะคะมีดก็ไม่มี สำหรับอัจฉริยะเนี่ยแม่ก็ไม่ได้รู้จักคนนั้นหรอกนะคุยกับเขากันเองก็แล้วกัน อัจฉริยะเนี่ยไม่เคยมาคุยกับคุณแม่เลยไม่เคยเสวนาสังสรรค์เลย มีครั้งเดียวที่เราควงกันขึ้นบันไดเลื่อนที่ตำรวจไซเบอร์เพราะว่าบันไดเลื่อนมันเสียไม่งั้นก็ไม่ควงหรอกนะแค่นั้นครั้งเดียวเลยจะปรึกษาอะไรก็ไม่มีค่ะไม่เคยเลย ฟังแล้วก็เหนื่อยนะคะถ้าจะรื้อคุณมีหลักฐานไหมล่ะเอามาให้ดูสักอย่างก็ได้แต่เนี่ยไม่มีตั้งแต่วันเดย์เลยนะวันเดย์ของคดีเนี่ยเขาก็ยังเอาเอกสารคุณแม่ส่วนตัวมาฟ้องศาลเอง ถามว่ายินยอมไหม คุณแม่ก็ต้องมาถอนออกคุณแม่ก็เดือดร้อนนะวันนั้นอ่ะแล้วก็ไม่เคยมาคุยกันอีกเลยเพราะว่าเราโกรธเขา คลิปต่างๆก็ไม่มีถ้ามีนะต้องเห็นต้องให้คุณแม่ดูสินี่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ คุณแม่เชื่อว่าไม่มีนะถ้ามีนะเนี่ยจะ3 ปีแล้วเขาต้องมาโชว์แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ถามถึงก็ไม่มีถ้าเขาบอกว่ามีจริงก็เอามาโชว์สิแต่ก็ไม่มีนะแล้วจะเชื่อตรงไหนดีแล้วคุณแม่ก็พูดต่อว่า จำเลยทั้ง6คนที่สนิทก็คือน้องแซนคนเดียวเข้ามาทีหลังก็ก่อแขนกันเขามาดูกระติกพูดเรื่องน้องแซนโดนทัวร์ลงเยอะมาก คุณแม่ไม่ได้มาฟังนะเสียดายส่วนกระติกเนี่ยไม่คุยยังไม่มีโอกาสได้คุยกระติกโดนสัมภาษณ์ยาวมาก3 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่จบ หลังจากนี้คุยได้มันไม่มีอะไรไม่ได้โกรธแล้วเราเลิกโกรธไปนานแล้ว ลูกเราเสียนานแล้วเอาคืนมาไม่ได้ ก็บอกน้องว่าคุณแม่มาศาลเรื่องน้องยังไม่จบนะลูกช่วยคุณแม่ด้วยจากผิดๆให้ถูกๆเนอะ แล้วก็บอกต่อว่าจะถามใครคนในเรือเนี่ยปิดปากเงียบทุกคนเลย ถามว่าถ้ามีหลักฐานไปสู่ความจริงได้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็ถามว่าอยากให้รื้อไหมคุณแม่ก็จะพูดรวมๆว่า ในเรือไม่มีใครพูดสักคนแล้วคุณแม่จะไปถามใครล่ะเขาก็ปิดปากเงียบปิดปากทุกคน คุณแม่ว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมนะอาจจะเป็นเวรกรรมของน้องหรือเวรกรรมของ5คนที่จะโดนต่อไปก็ให้เป็นเรื่องเวรกรรมแล้วกันเกิดขึ้นแน่นอน ไม่รู้ว่าใครเอารูปน้องไปทำตาแดงก่ำแล้วบอกว่ากูจะต้องเอาเรื่อง5คนนี้ให้หมดโหยน่ากลัวมากเคยเห็นไหมน้องตาแดงๆก็เหมือนจะมีบางเพจบางช่องอะไรเงี้ยครับเอารูปของแตงโมไปแต่งนะให้มันน่ากลัวประมาณว่าโกรธแค้นอะไรเงี้ยที่จริงก็ไม่น่าทำเลยนะ น้องเขาก็เป็นเหยื่อแล้วยังจะต้องเอามาทำอะไรแบบนี้อีกก็อย่าทำเลยครับ แล้วก็มีการขู่ฟ้องกลับอัจฉริยะด้วยบอกว่าบัตรซบใช้ไม่ได้ก็ประมาณว่ารื้อไม่รื้อขอดูหลักฐาน2อย่างก่อนดีกว่า ตั้งแต่ Day 1ที่เขาบอกจะมีหลักฐานเด็ดจะเอามาเราทุกคนก็รอประชุมกันท่านนายพลสสเต้เขาก็ไม่มาแล้วเขามาอยู่ที่ศาล เอาเอกสารคุณแม่มาแอบฟ้องเองคุณแม่โกรธมากเลยคนนี้ ถ้าจะถามว่าหมายถึงใครก็ขี้เกียจจะพูดแล้วคุณแม่ก็หัวเราะนะ เขาด่าคุณแม่มาเยอะแล้วเดี๋ยวจะเล่นงานเขาบ้างด่าคุณแม่หยาบคายก็ต้องพึ่งพี่เดหมายถึงเดชาครับต้องฟ้องอยู่ๆมาด่าคุณแม่บัดซบได้ไงด่าหลายครั้งมากเลยนะมันใช้ไม่ได้ ทีนี้เห็นหายไปนานก็ถามว่าไปไหนนะก็ไปแอบนักข่าวนั่นแหละโอ้โหโทรมาเป็นร้อยสายเลยคุณแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนคุณแม่ก็หัวเราะนะไม่รู้จะตอบอะไรด้วยไงวันนี้ยินดีมาพูดแล้ว คำว่าคุณแม่บัดซบน่ะแล้วบอกว่าไม่ใช่แม่ผมแม่มึงบัดซบหรือเปล่า เอาบ้างมาด่าเราฝ่ายเดียวได้ไงคุณแม่ก็ด่าเป็นตอนนี้แม่หัดเขียนคอมเมนต์แล้วนะคนอ่านแล้วคงจะตลกแหละ แล้วก็ปอกับโรเบิร์ตนะส่งเงินมาเยียวยาทุกเดือนด้วยเป็นเงินสดแต่ว่าขออนุญาตไม่บอกตัวเลข เขายังมีความรับผิดชอบตั้งแต่เดือนที่1ยังไงนะเดี๋ยวนี้ก็ยังจะแบบนั้นเขาเป็นผู้ชายที่เรียบร้อย คร่าวๆก็ประมาณนะที่จริงก็ยังมีพูดเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆที่อาจจะไม่ค่อยสลักสำคัญอะไรมากนะ ก็เพื่อนๆคิดว่าไงบ้าง ก็ประมาณนี้แหละครับเขาก็ด่ากันไปด่ากันมานั่นแหละสวัสดีครับ